สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน IT ใกล้ตัวครับกับวิธีการเช็คเบอร์และอีเมลนะครับว่าถูกแฮ็กไปขายหรือเปล่านะครับผ่าน Whoscall ครับแอปพลิเคชันยอดฮิตของคนไทยและตอนนี้นะครับก็คือแอปพลิเคชันในการตรวจเช็คเบอร์นะครับแล้วก็สามารถตรวจเช็คได้ว่าฐานเบอร์ข้อมูลของเรานะครับแล้วก็อีเมลของเราเนี่ยถูกมีคนนำไปแฮ็กนะครับไปวางขายหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ IT ใกล้ตัวที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ขั้นตอนตรงนี้นะครับพี่ก๊อฟก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับยิ่งเป็นช่วงต้นปีเนี่ยเราควรจะตรวจเช็คกันสักนิดนึงถ้าเกิดสมมติว่ามันมีข้อมูลปุ๊บเราก็สามารถไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับเพื่อความปลอดภัยของอีเมลเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนดีกว่าว่าขั้นตอนในการเช็คนั้นเช็คยังไง แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเช็คเบอร์โทรและอีเมลว่าถูกแฮ็กไปขายหรือเปล่ากันครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการเช็คเบอร์และอีเมลนะครับว่าถูกแฮ็กไปขายหรือเปล่านะครับผ่านแอป Whoscall ได้ง่ายครับแอป Whoscall นะครับก็คือตอนนี้เขามีตัวฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เราสามารถไปตรวจสอบได้ว่าเบอร์และอีเมลของเรานะครับถูกไปโพสต์ขายไว้เป็นเหมือนข้อมูลนะครับขายให้พวกแฮกเกอร์หรือเปล่านะครับเริ่มต้นนะครับก็คือให้ติดตั้งแอป Whoscall ครับก็คือติดตั้งได้เลยนะครับใครที่ยังไม่มี Link ในการติดตั้งนะครับกดไปด้านล่างนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับและก็ Android นะครับกดเข้าไปตามตัวของ OS ของคุณนะครับจากนั้นก็ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับยกตัวอย่างก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกดเปิดครับ กดเปิดเข้ามาหน้านี้นะครับให้มาสังเกตหัวข้อนี้ครับข้อมูลรั่วไหลนะครับข้อมูลรั่วไหลที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับมุมขวาด้านล่างครับข้อมูลรั่วไหลตรงนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบของตรงแอป Whoscall ที่เป็นบริการใหม่ของเขานะครับกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามานะครับจะมี2หัวข้อหลักให้เราเลือกครับก็คือข้อแรกก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ2ก็คืออีเมลนะครับแล้วเขาจะบอกว่าเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นพวก dark web นะครับอธิบายคำว่า dark web ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องระวังด้วยนะครับถ้าข้อมูลไปโพสใน dark web เนี่ยแน่นอนนะครับถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของอีเมลเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้เพื่อความปลอดภัยนะเริ่มต้นนะครับเช็คจากเบอร์โทรก่อนกดไปที่เบอร์โทรครับ เห็นไหมครับว่าจะมีในส่วนของรหัสนะครับของประเทศไหนนะครับแล้วก็ให้เราใส่เบอร์โทรของเรานะครับที่ต้องการตรวจเช็คนะครับก็ให้ใส่เบอร์โทรได้เลยครับ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เรากดยืนยันเพื่อกดรับ SMS นะครับแล้วก็ใส่ SMS ที่เราได้รับการยืนยันมานะครับ นี่ครับก็คือเมื่อเราตรวจสอบแล้วครับก็จะบอกว่าถ้าเป็นสีเขียวนี้แสดงว่าข้อมูลนะครับยังไม่รั่วไหลไปพวก dark web นะครับแต่ถ้าเกิดมีคนโทรมาแสดงว่าเป็นข้อมูลที่อยู่ในประเทศไทยอันนี้ก็คือหมายความว่าอาจจะเป็นแก๊ง call center ที่ได้ข้อมูลมาจากทางตัวข้อมูลอื่นๆที่ไม่ใช่พวกเว็บ dark web นะอันนี้ก็คือให้รู้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับอันนี้ก็คืออย่างแรกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพี่ก๊อฟผ่านแล้วคราวนี้กลับมาในส่วนของอีเมลกันบ้าง คราวนี้มาทางอีเมลนะครับกดเข้าไปที่อีเมลนะครับอันที่2นะครับตรวจสอบอีเมลนะครับ อีเมลที่พี่ก๊อฟโดนแฮ็กประจำนะครับก็คือเป็นอีเมลของ Outlook นะเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะลองตรวจสอบดูซิในส่วนของอีเมลนะครับพี่ก๊อฟยืนยันเสร็จแล้วก็จะมีข้อมูลตรวจสอบมาเห็นไหมมีข้อมูลรั่วไหลจากแหล่งหนึ่งข้อมูลนะครับก็หมายความว่าในส่วนของพี่ก๊อฟเนี่ยในส่วนของอีเมลเนี่ยนะครับไม่ปลอดภัยนะครับมีในส่วนของ Dark Web เขาจะเห็นว่า Dark Web มีบัญชีผู้ใช้อีเมลและรหัสผ่านนะครับที่ถูกแฮ็กและนำไปขายในส่วนของ Dark Web ก็คือเว็บไซต์พวกแหล่งที่เป็นเหมือนกับเว็บของแฮกเกอร์เนี่ยที่เอาข้อมูลในต่างๆ ที่เราโดนแฮ็กไปแล้วก็ไปวางขายไว้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครเจอแบบพี่ก๊อฟนะครับก็ควรจะต้อง 1 เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน 2 ชั้นเพื่อความปลอดภัย ซึ่งอันนี้พี่ก๊อฟมั่นใจได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ก๊อฟจะถูกแฮ็กประจำเลยตัวนี้นะครับอีเมลตัวนี้นะครับเพราะว่าถูกแฮ็กเสร็จแล้วก็จะมีจากรัสเซียบ้างจากยุโรปอเมริกาบ้างนะครับบราซิลบ้างมาพยายามแฮ็กอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้พี่ก๊อฟเลิกใช้แล้วนะครับแต่ว่าก็คือมีการตั้งรหัสผ่าน 2 ชั้นไว้เพื่อความปลอดภัยเหมือนกันนะครับใครที่เจอปัญหาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเจอแบบนี้โกนอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรยากนะครับแต่ถ้าเป็นอีเมลเนี่ยแนะนำว่าให้ยืนยันรหัสผ่านใหม่นะครับแล้วก็สร้างรหัสผ่าน 2 ชั้นไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเช็คว่าเบอร์โทรศัพท์และอีเมลของเราปลอดภัยหรือเปล่าถูกแฮ็กไปขายข้อมูลหรือเปล่านะครับผ่านแอป Whoscall ได้ง่ายครับใครที่ยังไม่เคยตรวจสอบช่วงต้นปีแบบนี้นะครับแนะนำว่าควรตรวจสอบไว้นะครับและจะได้เตรียมตัวได้ถูกต้องนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยครับ อยากให้กำลังใจเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และสิ่งสำคัญที่สุดครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ CATCH5 ครับ